สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 เมษายน 2526 ปี 2025 จากหจก PSC Oil and Solar Cell ณ หนองโนใต้ ได้ทำการทดสอบ เพื่อจะเอาไปติดตั้งอินเวอร์เตอร์ไฮบริด 5K โดยที่ไม่ใช้แบตเตอรี่ที่บ้านคุณหมอศรีแก่งคอยครับ วันนี้ได้ทำการต่อระบบวงจรเรียบร้อยแล้วกำลังทำทดสอบอยู่ครับผม อันนี้จะมาแนะนำกล่อง control นะครับผมหจก PSC Oil and Solar Cell ณ หนองโนใต้นำโดยนายชูชาติผู้ดีครับผมเดี๋ยวเปิดก็ดูข้างในให้ครับผม อันนี้เป็นระบบกล่อง control นะครับมี magnetic ตัดระบบไฟก่อนเข้าอินเวอร์เตอร์ตอนกลางคืน แล้วก็มีระบบ Selector หรือ ATS นะครับ สลับไฟทางด้าน AC และทางด้าน AC Inverter มีผมใช้ Shino timer 2ตัว เดี๋ยวจะเพื่อต้องการเปรียบเทียบความประหยัดไฟระหว่างไฟการไฟฟ้ากับไฟอินเวอร์เตอร์ครับผม นี่ทำการต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะนำไปติดตั้งที่บ้านพี่ศรีครับผม ระบบ 5.5K สมบูรณ์เรียบร้อยกำลัง test ทดสอบครับ ครับผมสนใจติดต่อหจก PSC Oil ณ หนองโนใต้เบอร์โทรศัพท์ 0619612746 ครับ ออกแบบและติดตั้งโซลาร์เซลล์ทุกระบบ ทั้งปั๊มน้ำ submerse แอร์แบบประหยัด ใช้ตัวเดียว ใช้แอร์ตัวเดียว 1,200 วัตต์ หรือแอร์ 1,800 ก็ได้ครับ อันนี้ 5.5K ที่ไปติดบ้านหมอศรีนี่คือ ใช้ระบบไฟทั้งบ้านเพื่อการประหยัดไฟครับผม เป็นระบบไฮบริดแต่ยังไม่ใช้แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวคุณหมอบอกว่าจะซื้อใส่ภายหลังครับผม ขอบคุณคุณหมอศรีที่ให้ความไว้วางใจหจก PSC Oil and Solar Cell ณ หนองโนใต้ครับ ขอบคุณมากครับ